ใช่ ใช่ไหมนี่ซ้ายมือเนี่ยประมาณ ตัวอะไร จับดิ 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 มันร้องยังไงม้า ม้าภาษาอังกฤษเอามาสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับคุณครูจะไป แบ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับแล้วก็ แม่บอกให้เอาน้องยาสีนี้ไปใส่ แม่สีลงไปให้อยู่คอยยาอยู่ปลายนาสิเก็บแมงมันเป็นของฝากขึ้นมาให้เอาน้องเดินล่ะ
โบะสวย เร็ว โบะ นาฮอง นาฮองคาเฟ่ มาที่ไหนเนี่ย ตอนนี้มาที่ไหนกันครับ
หนูมาเที่ยว
เที่ยวเหรอ
มาหนูจะพาไปดูพวกสัตว์อะไรอย่างงี้ครับ
ไปดูอะไรนะ
ดูพวกสัตว์อะไร
สวัสดีครับก่อนประวันสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ตอนนี้พี่ประวานกับพี่มาวินจะพาไปดูอะไรครับ
จะพาไปดูแล้ว จะพาไปดูฝนสัตว์ครับ
ครับขั้นแรกต้องล้างมือก่อนนะมา ล้างมือเจลแอลกอฮอล์ อยู่นาฮองคาเฟ่ เดี๋ยวรอก่อนเนี่ยประวานล้างแล้วเห็นไหม ล้างสะอาดแล้วพอแล้วลูกไป ไปมานี่ค่อยๆเดิน อันนี้ตัวอะไรเนี่ย เนี่ย ตัวอะไร เป็ดเหรอ จะพาไปดูอะไรก่อนพี่วินรอน้องประวานด้วยดิ
สีดำ
วินอย่าเพิ่งรีบวิ่งเดินดิ
ป๊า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 สีดำ
ตรงนี้เขาขายอะไร ขายอะไรขายกาแฟเหรอ ขายกับข้าวมาทางนี้ทางซ้าย นี่วินมาทางนี้
นี่
รอช้าๆสิลูก เดี๋ยวประวานหยุดก่อน ประวาน อันนี้คือโซนอะไรตัวอะไรเนี่ย ใช่ไหมนี่ซ้ายมือเนี่ยประวาน จับดิ <laughs> จับดิ <laughs>
มันได้ไหมอ่ะ
มาร้องยังไงม้า เออ ม้าภาษาอังกฤษเอาอย่าเพิ่งไปลูกเว้นมาเนี่ย
หนู
ม้าภาษาอังกฤษเรียกว่า
Rider
ฮะ
Rider
<laughs> อันนั้นม้าลาย
กับแม่
เออ horse
กับลูก
Horse
ขอโทษ
โอเคอันไหนพ่อมันตัวไหนชี้ดิ
ตรงนี้
นู่นตัวใหญ่หนุนใช่ไหม
ดู
ไม่ใช่อย่าไปใกล้มันนะพ่ออันนั้นลูกมันตัวไหน อันนี้สีอะไร
สีดำ
สีดำสีอะไร
สีเขียว
สีบราว
สีดำ
จะน้องอ่ะดูพี่มาวินเขาจับ เออจับได้ไหม
ครับ
อย่าไปนู่นลูกมันอันตราย
กัดนะ
ต้อง ถ้ามาจับอย่างนี้ต้องมีผู้ปกครองอยู่ด้วยไหม
ต้องมี
ฮะพูดดิ
ต้องมี
ต้องมีอะไร
ผู้ปกครอง
อ๋ออันนี้สนุกอะไร มานี่ประวานพาไปดูตัวนั้นหน่อยน่ะตัวน้อยน่ะ พี่ <laughs> ลองแล้ว พาดูตัวน้อยหน่อยชื่ออะไรเนี่ยตัวเนี้ยโอ้ยตาดูตามันสิ
วิลล่า
ดูตามันชื่ออะไร
คนนี้ชื่อวิลล่า
ชื่อวิลล่าเหรอ
วิลล่า
เอ้ย
วิลล่า
เอ้ย
วิลล่า
เอ้ยยิ้มหน่อยบอกยิ้มหน่อย
ยิ้มหน่อย
<laughs> พาไปดูตัวอะไรต่อ
เป็ด
เนี่ยทางนี้ทางนี้ ห่านหรือเปล่าหง
หาง
ช้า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  เดี๋ยวมันกัดนะยืนอยู่เฉย
นี่ไงครับป๊าป๊า
นี่ตัวอะไรครับ
เป็ด หาง
เขาวิ่งกัดนะอันนี้กัด เนี่ยมาแล้ว มาแล้วนะ มันจิกได้นะ ชูคอหน่อย จะพาไปดูอะไรครับ
Run.
อ๋อมันเป็นอันนี้สระน้ำเหรอ ต้องเดินดีๆนะเดี๋ยวตกใช่ไหม
หนูจะพาไปดูคนนั้น
เด็กมาคนเดียวได้ไหม
ไม่ได้
ต้องทำยังไง
ต้องมีผู้ปกครอง เราจะไปดู
ดูอะไร
เนาะ
อ่ะประวานมาพูดกันจะไปดูอะไรครับเนี่ยพูดกับกล้องก่อน
ไปดูเป็ด
น่าไปดูเป็ด ตัวเล็กเหรอ
Run.
ครับผมมาเดินตรงกลางได้ไหมนี่ตรงนี้มาวินดูโอ้นี่เหรอเห็นไหมเดินไปตรงนี้ลูกมาจับค่อยเดินอันตราย แล้วก็เดินนะจับพี่วินไว้
นี่
นี่เหรอ เฮ้ยวาวานอย่าไปใกล้ลูกเดี๋ยวตกเฮ้ย มันมีแม่มันด้วยเห็นไหม
ดูนี่มันตามมาอย่างเดียวเลย
หงนะ อันนี้เขาเรียกอะไรห่านหง
ไม่ไก่
เขาคิดว่าเราเอาอาหารมาให้ลูก ไปเดินเข้าไปตรงกลางพี่โอ้นุ่นตัวนู้นมาแล้ว
ว่าตรงนู้น
ตัวนู้นมาแรงมากเลย
ว่าตรงนู้นน่ะว่าตรงนู้นน่ะมันเดินตามเรา
ปลาวานอร่อยไหมครับอาหารอร่อยไหมที่นี่อาหารอร่อยเลยโอ้มาเร็วมากเลย เอ้ยชนแล้วตุ่ม อาหารอร่อยเลยโอ้มาเร็วมากเลย เอ้ยชนแล้วตุ่ม นะ เอาอะไร
ทางนี้สิ
เขาห่วงเขานะ ไปทางนี้ได้ไหมลูก
ไม่ได้
ปาวินไปทางนี้ได้ไหม
ได้ครับ
ไปทางนี้ ปาวานเดินดีๆลูกอันตราย
ตรงนี้มีกบลูก
นะโอ้ ได้เป็นประตูซุ้มนะครับสวยงามมากเลยไปเอาไปดูเลยครับบอกผู้ชมครับนะมีนกใช่ไหมมีรอด้วยลูกรอด้วย อะไรอ่ะ คือว่ามันมีนกหลายตัวที่บอกผู้ชมมีอะไรบ้างครับ
นี่ตัวเขา
โอ้
ต่อไปมีตัวหนึ่ง
มีอะไรครับ บอกท่านผู้ชมดิตรงไหน
นู่น
หันมาคุยท่านผู้ชมกันดิ มีอะไร
มีตัวนั้นตัวนึงอ่ะ
มีอะไร
ตัวที่มันโหดกว่าตั้งเยอะ
โอ้ ไป น่ากลัวไหม
โหดสิ
มันมีโหดไหมมีตัวโหดไหม
มี
ปลาวาฬกลัวไหมล่ะ
ไม่กลัว
โอเค
ไม่กลัวเลย
โอเคเพราะปลาวาฬเก่งใช่ไหม ไป นกอะไรร้อง
ไม่ใช่ ตรงนั้น
ครับ
กระต่ายล่ะ
กระต่าย
นี่ไง
อันนี้เขาเรียกว่านกอะไร
นกปิว
เดี๋ยว
เฮ้ยป๊าป๊าหนูเห็นกระต่ายด้วยอ่ะ
นกยุงอินเดีย
เฮ้ยป๊าป๊าหนูเจอกระต่าย
เนี่ยครับ มีกระต่ายด้วยเหรอ
ได้
หมาน้อยอ๋อกระต่ายจริงๆด้วย นะครับ
มา
นกยุงไทยหรือนกยุงสีเขียวนะครับอยู่ในกรงนี้
เอาป๊า ทาง
มาทางนี้ครับมาทางนี้ครับ พาท่านผู้ชมมาดูใกล้ๆหน่อยไปเดิน ช้าๆลูกเดี๋ยววิ่ง มานี่มานี่มาดูกระต่ายใกล้ มาใกล้นี่ไปเดินไป โอ้ อะไร แองจ๊ะเอ๋โอ้โหเจอเป็ดน้อยครับนี่นี่นี่นกยุงอย่าทำอย่าเขาตกใจ สวยไหมสวยไหม
สวย
เห็นไหม
ตัวมันนกยิงเลย
นะครับ
ป๊าป๊าดูตรงนั้นสิ
ย้อนแสง
ป๊าป๊าตรงนั้นตรงนั้นมา
โอ้นกเต็มเลยเขาเรียกว่านกอะไรไปดูกัน
นกปู นกปู
โอ้
นกปูปู ปู
อย่าตะโกนอย่าตะโกนลูกเดี๋ยวนกตกใจ
ปู
พี่พอแล้วพอแล้ว อันนี้
เข้าไปอ่ะ
เข้าไปไม่ได้อันนั้นเจ้าของ นกอะไรอ่ะ นกชนคอนัว
ป๊าป๊าหนูอยาก
นกกรีนชีสพิบอันนี้นกไ
ไว้ขาว
ว้บิลลี่อย่าไปใกล้อย่าไปใกล้เดี๋ยวนกตกใจ
กระดาษ
ตลกา
นี่นะฮะคุยได้ไหมพูดได้ไหม
พูดได้ไหม
กูได้
พูดดิ
กูได้
สวัสดี
แล้วก็
สวัสดี
สวัสดี
<laughs>
ปูปู
มันไม่กัดใช่ไหมป๊าป๊า
ไม่กัดอ่ะอ๋ออันนี้นกตัวใหญ่ไหมประมาณ
ไอตัวใหญ่
อันนี้อะไรนี่นี่นี่ นี่มันนอนอยู่ตรงนี้นะ ตัวอะไร
กระต่ายน้อย
<laughs> กระต่ายดักเด็กดักเด็กดักเด็ก
มันตื่น มันตื่นมันตื่นยังมันตื่นยัง
ไปแล้ว เตือนแล้วนี่กระต่ายน้อย
กระต่ายน้ำ
นะฮะนกยุงมานี่มาทางนี้ลูก ตรงนี้แหละตรงนี้แหละ นกเต็มเลยนะ ไปเดินไป หมดหรือยัง
ยังครับ
ไปเราไปดูอาหารกันมีอะไรทานบ้างแม่สั่งอะไรมากินบ้างไป
ยังครับเหลือตัวหนึ่งครับนี่
นี่เหรออุ้ยสวยไหม
ตัว นี้ชื่อว่าอาดาสะครับ
อาดาสะมั่วหรือเปล่า
เอ้ยเขาชื่ออาดาสะก็ลองถามเขาดูสิ
<laughs> ไป
ที่ว่ามันกลัวอันนี้
เออ ไหน
ได้ว่ามันกลัวนี้
ครับ
ไอ้เจ้านกอินทรี
เขาเรียกนกอะไร
เล็กอะไร
อ่ะ ไป ไม่เข้าไปใกล้ดีกว่าไปเดี๋ยวเขากลัว เสียงอะไรลูกเป็ดหลงไปดูหน่อยเป็ดน้อย เร็วเราไปช่วยลูกเป็ดน้อยได้ไหม
ได้สิ
ไหนไปตามหาเป็ดน้อยร้องอยู่ตรงไหน
แต่ว่าเราต้องขี่รถก่อน
ไปพี่วินไปช่วยเร็ว ไม่ใช่รถไม่ใช่รถมานี่ นั่นเสียงอะไรมาตามหาเร็ว มาตามหากันเร็ว ไปช่วยเร็วค่อยๆเดิน ไหนเสียงอยู่ตรงไหน
ตรงนู้น
เฮ้ย ช่วยได้ไหมอ่ะลูกเป็ดหลงอยู่ตัวเดียว เห็นไหมท่านผู้ชม พี่วินน่าสงสารไหม
อะไรวะตัวเมื่อกี้
<laughs> แม่มันไปไหนอ่ะ
เฮ้ยป๊าป๊าดูเป็ดน้ำไปตัวนั้นดิ
ไหน
น่ารักไหม
ตัวไหนล่ะ
น่ะ
ไปหิวกันหรือยัง หิวกันหรือยังป้าบานบอกท่านผู้ชมก่อนหันมานี่
ดูแล้ว
นั่นนี่เลยหิวแล้วเดี๋ยวป้าวานจะพาไปกินผมดิ ป้าวาน
ไปเป็นไฟ
ไปนักเก็ตใช่ไหม
ป๊าป๊าเมื่อกี้เราเห็นเป็ดน้ำ
ครับไปเร็วไปเร็ว เฮ้ยเดี๋ยว <laughs> นะฮะตัวเล็กเพิ่งตื่น นี่เลยมาถึงก็จับเลย เอาหมาหอมแล้ว กัดหัว <laughs> หมากัดหัว <laughs> หมากัดหัวแล้ว ไปบ่าวไปจับไว้อย่าไปใกล้สิ มาวิน
ตำรวจแล้วบอกโอ้ยป้าหนีเขาตัวไผตัวมันเถอะว่าตำรวจสิมาแล้ว
พี่วินจะกลับบ้านแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ บ้าน กลับบ้านแล้วครับ
ครับ พี่วินฝากช่องพี่วินหน่อย
ฝากช่องพี่วินหน่อย
ครับอย่าลืมกดไลค์
กดแชร์ กดติดตามให้น้องวาวานด้วยครับ
สวัสดีครับยกมือด้วยไหว้
วาวาน สวัสดีครับบ๊ายบาย
อ่า